สวัสดีนะครับผม สามคันหน้าดิ ไม่ใช่นะครับโน่นสองคันหลังเป็นของผมนะครับ เออใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ลองมาวิ่งเล่นดูพวกพี่ๆก็ดูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้อ่ะ โอ้โดด อยู่ลูกกลางนะครับ อ่ารถรถรถตัวผมนะครับตัวหัวม่วง อ่าร้องกับพี่เออ ใครวะ ที่โคนมันพอกไปหมดแล้วผมจำไม่ได้ไม่รู้ใครเป็นใครไปแล้วนะครับผม เอ้ยหัวเขียว หัวเขียวพี่สันเนี่ย อันนี้พี่ภูมินะครับ พี่ภูมิเอายันมามานะครับผม เมื่อกี้คูต้าก็มี พี่ เอ่อพี่พี่สัน อันนี้พี่สันพี่สันท่าบัวนะครับ แล้วก็พี่ พี่นาฏ โอ้จำไม่ได้ เอ่อลู่ทั้งขวา เอาสามคันนี่ ของผมอยู่ซ้ายซ้ายสุดนะครับซ้ายสุด แล้วก็ขี้โคลนเปื้อนหมดไม่รู้ใครเป็นใครเลย ซ้ายสุดอ๋อของพี่สารขวาสุดของผมซ้ายสุดนะครับแล้วก็คันกลาง คันกลาง <laughs> คันกลางใครวะ ขอขอโทษด้วยนะครับผมแต่คือจำจำอาจจะจำไม่ได้หมดทุกคนนะครับก็ เฮ้ยเอาเรื่องเลย หัวน้ำแตกนะครับ หม้อน้ำแตก หม้อน้ำแตก ขอบคุณร่มสายพานจระเข้ด้วยนะครับสายพานคุณภาพสูงนะครับเป็นผู้สนับสนุนนำร่มมาให้นะครับผมสายพานจระเข้ก็ฝาก ไว้เลยนะครับสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับผม อ่าตัวที่ผมใช้แข่งอยู่ก็ใช้สายพานตาจระเข้นะครับ ของพี่สันก็สายพานจระเข้นะครับนี่ฝากไว้เลยแล้วก็อยู่กับพี่อัดนะครับ <laughs> แล้วก็พี่สันเพชรนะครับวันนี้มามาชมมาชมนะครับผมปิดอูเลย <laughs> ใหญ่ อ่า น่าจะเป็นพี่บัณฑิตอยู่ฝั่งขวาหรือเปล่า น่าจะใช่นะฝั่งซ้ายสุดของคันของผมนะครับคันหัวม่วงโอ้พี่บัณฑิตแรง วิ่งจี๊ดเลย โอ้พี่บัณฑิต ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่าวะ โอ้ ยอด ตามพี่บัณฑิตไปทันนะครับ โอ้ห้าคันนะครับผม ห้าคัน ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับบางทีผมจำไม่ได้นะครับ โอ้พี่บัณฑิตพี่บัณฑิตเนี่ยดำโด่งมาเลยเนี่ย โอ้พี่บัณฑิตเข้าไปนะครับ มาแล้ว สนุกสนานกันไปนะครับมิตรภาพ
ทำไม่ถึงอีก
บ่ายแล้วนะครับตอนนี้ ประมาณบ่ายสองโมงสามโมงละกำลังร้อนได้ที เริ่มเป็นวุ้นแล้วนะครับเรียบปิ๊บ อ่าพี่บัณฑิตก็ พี่บัณฑิตอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ คันกลางเออเอ๊ะ ขอโทษด้วยนะครับผมบางทีผมจำไม่ได้อ่าพี่ เฮ้ยตั้งนานคันกลางชื่อพี่อะไรนะพี่พี่อะไรนะ
โอ้พี่อะไรไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าผมอยู่ไอ้เนี้ยไอ้ท่าตะโกอะ
อ่าผมจำไม่ได้ก็
ชื่อของเขาแต่รู้ว่าลูกน้องพี่แป๊ะ
อ๋อ เขาเป็นอ่าอยู่ชุมแป๊ะนะครับอ่าโอเค อะไรที่ผมจำไม่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อ ลืมกดอัด <laughs> ก็มาจากพิโลกนะครับ ทีมงานช่างธงนะครับผม เพิ่งมาถึงเนาะก็รถเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มเออ แหมตกใจ <laughs> เออครับ
ไอ้จะไปหาคนดู
จะไปดูคนดูว่ามีขาวขาวที่สวยหรือเปล่า เอาเอาเอามากี่ตัวเนี่ย สองตัวเดียว <laughs> มาไม่ทันแล้วไปหลงไปหลงอีก
ตักน้ำไปแก้วดิ
อ่ะ เออ พี่บัณฑิตอยู่กลางนะครับแล้วก็ของทีมงานช่างทรงอยู่ขวามือนะครับผม ซ้ายซ้าย ซ้ายจะพี่นาฏหรือเปล่า เก็บตกรอบมิดไนท์นะครับ ก็จะกลับบ้านกันหมดแล้ว โอ้โห พี่บัณฑิตเนี่ย ไป หัวชมพูโอ้วินหก สุดยอดอ่ะ <laughs> ฮะหกกับแปดโอ้โห